เพื่อนค่ะ
อ่าแล้วอี พี สองนะครับ อี พี แรกก็กับ พี่กวางน่ารักพี่กวางน่ารักวันนี้อย่างที่บอก
อ่าพี่กวางใช่ค่ะ ค่ะ
อี พี สองเราจะเจอกับใคร
เราจะเจอกับยูทูบเบอร์อ่านักท่องเที่ยวแห่งเพจอ่านะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ
จะ อ่า โอเค อ่าแนะนำตัวหน่อยข้างหลั่งข้างหลัง
ใช
สวัสดีครับผมโด่งจิรายุครับผม
อ่าหรือว่ามีช่องเพจ Facebook นะครับเพจ
เอาครับ
Facebook ชื่ออะไรครับ
อ่าหยกแฟนเที่ยวครับหรือยกแฟนเที่ยว
แฟนเที่ยว
อ่
ครับ
ใช่
า
และในเพจหยกแฟนเที่ยวเนี่ยของพี่โด่งอ่ะ มีอะไรบ้างนี่เหมือน สถานที่ท่องเที่ยวเหรอแหล่งของกิน
ใช่ครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่
อืม
อ่ะยกแฟนเที่ยวมันก็เป็นเรื่องของชื่อคำว่าแฟนๆ คุยเรื่องความรักดีกว่า insight เข้าไปนิดนึง
อ่าใช่โอเค
อ่าที่ จัดเลยหนัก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 ๆเลย
มีแฟนของพี่โด่งเนี่ย
เออคบกันมานานยังคบกันมานานยัง
อ่าคบกันมานานยัง
ตอนนี้ กำลังจะเข้าห้าปีแล้วครับ
ห้า
ครับ
กับคนที่ว่าหยบไปเที่ยวใช่ไหมคะไม่ใช่กับกิ๊กใช่ไหมคะกับคนที่หยบนะ
โอ้ อ่า
ครับ
กับคนที่หยบ
จริงๆมัน เจอกับแฟนที่ไหนดีกว่าเนี่ยเมื่อมีแฟนแล้วผมว่าหักอกสาวๆหลายคน
ใช
อืม
ที่กำลังดูคลิปนี้อ่ยู่ว่าแบบพี่โด่งเราไปเจอแฟนที่ไหนดีกว่า
เจอในเฟซบุ๊กครับ
ฮะ เจอในเฟซบุ๊กอ๋
ลูกเหรออ่า
ใช่คุยใน เฟซบุ๊กกันก่อนแล้วก็เจอกัน
อ ทำไมถึงเลือกเลือกเลือก
เออคบกับคนนี้อ่ะห้าปีแล้วนะ
เลือกพี่เขา
อ๋อทำไมรู้ว่าเป็นพี่อะครับ
เอ้า ไปรู้อะไรมาที่
ส่อง
นี่นะถ้า อี พีเรานะจะโดนหนักเลยนะ
ส่อง ส่อง ส่องบ้าง
อ่าตรงบ้าง
อะไรบ้า ง
อ๋อ
เฮ้ยคนนั้นเหรอแต่คนนั้นเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
มีซอง
ก่อนหน้านี้ก็เขาผู้หญิงเขาผู้หญิงอยู่ครับ
ของผู้หญิงผู้หญิงนะคะ
ก็เขาผู้หญิงอยู่ครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวนะไอ้เออเริ่มมีประเด็นละคำว่าก่อนหน้านี้คบผู้หญิงแปลว่า
ก็แสดงว่า
ปัจจุบันคือ
ปัจจุบันคือ
แฟนเป็น
พี่ผู้ชาย
ผู้ชาย
จริงๆอย่างนี้ครับ
ก็คือคนที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแก้ตัวอีกแล้ว
อย่างนี้ครับ จริงๆความรักครับไม่มีปิดกั้น
ต่อมาต่อ อ่
อ่
ทีเนี้ย
าไปรู้สองเรื่องมาก็คือก่อนหน้านี้จริงๆก็คือคบผู้หญิง
า เขาผู้หญิงอ่า
มาค้นพบยังไงว่าเราจะเริ่มต้นใหม่กับผู้ชายดีกว่า
อ่า
มันมีมีมีเพื่อนร่วมมี ที่พักด้วยกัน
ที่เป็นผู้ชาย
ที่เป็น
ใช่ครับ
อ่า
ผู้ชายอ๋อเออยังไม่รู้ยังไม่รู้ใจตัวเอง
มันมันมันไม่ผิดนะผมรู้สึกว่าแบบตอนที่เราเปิดอะเปิดเปิดทุกอย่างความรักมันไม่มีไม่มีรูปแบบชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ หญิงหญิงก็มี
อ่า
สมัยนี้
แสดงว่าไม่ปิดกั้น
ไม่ปิดกั้นครับ
อ่า โฟกัสตรงไหนของผู้ชาย
เหมือนว่าผู้ชายผู้ชายไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยชวนชนแก้วนะครับ
ครับ
ชวนชนอย่างอื่น
ชน สั่งเบียร์ช้างกับเบียร์ช้างก็เลยชนเขาเรียกชนชนช้างชนช้างชนช้างอ่าช้างชนช้าง
สั่งเบียร์ช้างเบียร์ช้างกับเบียร์ช้างก็เลยชนกัน ช้างชนช้างอะไรอย่างเงี้ย ประสานงาน
เออแล้วแล้วงามันจะชนกันได้
เฮ้ย
แต่เวลาเข้าห้องน้ำที่ผับมีคนชอบทำมองบ่อยครับ
อ๋อ
อ๋อ
กลัวไหมกลัวไหมลึกๆในใจกลัวไหม
ชอบ
ชอบโอเค
มองหน้ามองหน้า
ผมมีคำถามเด็ดโด่งรู้สึกไงว่ากริ่งเราไม่ดังเลยกริ่งเราไม่ดังเลย
ใช่ ใช่ครับไม่ดังเลยครับ
มาด้วยนะกริ่งเรามาด้วยนะ สาวๆก็มาชนแก้วพี่โด่งได้แต่แต่รู้ว่าเขามีแฟนแล้ว
ใช่ ใช่
อนาคตเราไม่รู้ว่ายังไงแต่วันนี้เขามีแฟนเขาก็ซื่อสัตย์ในความรักเขาอยู่แล้ว
แต่ถ้าอยู่ที่นั่นโสดหมดครับ
อ๋อดู
อันที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไม่มีค่าอะไรเลยแล้วโอเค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 เอาน้องถ้าน้องจะกินเขาไปคุย
ไม่มีค่าอะไรเลย ไปคุยได้ค่ะหลังไมค์ได้เลย
ประสบการณ์แบบ one night stand
อ่ามีไหม
เออเออ
มีไหมมีไหมพี่
เออไม่ถามจี้อะ โด่งนะโด่งนะโด่งโด่ง โด่งนะโด่งมีบ้างไหมมีบ้างไหม
มันก็ต้องผมว่ามีทุกคนครับ
อ่ะ
มีนะครับไปตามไปถึงบ้านก็มีครับ
อ่าหมายถึงเขาตามเราหรือเราตามเขา
ตามเรา
เดี๋ยวนะแต่แต่ตอนตอนตอนที่มันนะคือตอนนั้นไม่มีแฟนนะครับ
อ่าโอเคต้องพูดกันไว้หน่อย
อ๋อ อันนี้รีบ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 เลยนะคะรีบปฏิเสธนะคะ
ดีจนต้องตามไปถึงบ้านเลยหมายถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในค่ำคืนนั้น
ผมว่าเขาติดใจแหละครับ
แล้วเขารู้บ้านเราได้ยังไงพี่ดุ
เออเออ
เออใช่เออถ้าเราถ้าเราไม่ทิ้งถ้าถ้า
เออที่ถามถูกไหม
ถ้าเราถ้าเราไม่ทิ้งหรือเราไม่ไม่ไม่แบบเออไม่ทิ้งลายแทงไว้อ่อยนิดนึงอ่อยนิดนึง
เออไปทิ้งลายแทงอ่ะเออ เออเฟซบุ๊กก็มีบ้านนี่หว่า
เอา
เออ
เออ
จริงๆผมเจอเขาอะ ในร้านเหล้า
อ่า
ครับ
อ่าเนี่ยครับเขามาเพื่อนแ
อืม
อ่า
ต่ผมไม่ทราบเลยว่าเขาอะ
ติดตามเรามา
ดีกว่า
ความสามารถพิเศษของพี่โด่งรู้มาเคยเป็นอ่า เอ็ม ซี
ครับต้องเกริ่นก่อนว่า เอ็ม ซี ผมตอนมหาลัยผมเคยประกวดดาวเดือน
ซิงเกิลล่าสุดที่ ลงใน YouTube มี cover เพลงอะไรไหมมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยไหม